ประกันตัวออกมานะครับ
สวัสดีครับ แชร์เร็วแชร์เยอะๆแชร์แข่งกันเล็กเลยเล็กร้อยกว่าแล้วผมยังไม่ถึง
ก็ตอนนี้อยู่ที่
ผมถึงหกสิบกว่าเองแชร์ไวๆเลยครับอิงดาวสวัสดีครับ
สวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ คุณจันทิมา ขอบคุณครับคุณเลบอนสวัสดีครับผม วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะฮะเพื่อ
อิงดาวบอกสวัสดีคุณแผนและเพื่อนๆ
ให้เกียรติทางศาลเขา อย่างน้อยที่สุดศาลนี้นะครับที่อ่าที่สามารถที่จะ
ครับผม คุณว่าวอยู่เมืองนอกอ่ะเหรอ
อ่าสร้าง อ่า
พาผมเที่ยวเมืองนอกบ้างสิคุณว่าว
สร้างบรรทัดฐานไว้นะครับ
อยากเที่ยวเมืองนอก
ครับผม
แชร์แล้วจ้าขอบคุณครับผม
อ่าถึงแล้วครับ ผมอยู่หน้าศาลกับอเล็กด้วยครับ ใช่ใช่คุณโชคดีกับพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเข้ามาในศาลเลยพี่เดี๋ยวเจอกันตรงไอ้ตรงข้างๆลิฟต์อะพี่
โอเค โอเคสามนาทีถึง โอเคครับครับสวัสดีครับ ก็ทนายโทรเข้ามานะครับ
เยอรมันเหรอ
เพื่อเข้าไปพบศาลนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ศาลทางนี้ได้สร้างบรรทัดฐาน
อ๋อทนายรออยู่แล้วครับ ทนายทัวร์ของพี่ศักดิ์
อ่าเกี่ยวกับการยกฟ้องคดีพรกฉุกเฉินกับน้องไม้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี สวัสดีครับ ผมขออนุญาตมอบ
มาเวบอกออฟเสียโอเลยคุณแผน
อา ช่องศักดินา
ยังสามนาทีไม่ใช่เหรอลุง
สามนาทีกว่าจะเดิน
ยัง
แชร์ไม่ได้
ขึ้นไปเขียน
เขาอยู่ข้างๆนี่เอง
เป็นจ่าสั่งห้ามเปิด
ไม่เขียนอันนั้นอีก
จับยังไม่กลัวเลยไปกลัวแชร์
โอเค
เออ ไอ้กลัวไม่กลัวคือทนายเขาเรียกแล้วเราควรให้เกียรติทนาย
จ่าไปดู TikTok ด้วยไปแล้วจ่านะ
ตั้งของแม่กระเทยไว้ด้วยเลย
มันมา
อ๋อหมุนโอเค
เน็ตหมดเน็ตหมด
เดี๋ยวแม่กระเทยเอาของหนู
ฝากถือไว้หน่อย เออ
เอาแต่บัตรประชาชนอย่างเดียว
บัตรประชาชนอย่างเดียว
จ่าเป็นไรมากไหมถาม
อ่า
อืม
จ่าที่เป็นไรมากไหมห้ามแชร์
ผมก็ขอฝาก
อืม
มึงบ้าเปล่าสิทธิส่วนบุคคลนะเรื่องแชร์เนี่ย
ช่องของผมไว้กับแอดมินนุ้ยเข้ามาทักทายนะครับ
ไอ้เรื่องที่คุณไปเปิดเพลงในค่ายนี่ยังว่านะเขาห้ามปรามได้นะแต่แต่ไอ้เรื่องแชร์เนี่ย
เข้ามาทักทาย เธอขึ้นของเธอด้วยเหรอตอนนี้
ไม่หนูอัดวิดีโอ
คุณน่ะ
อัดวีโอเธอก็มาอัดต่อทางนี้ก็ได้
นะ ตลกแล้วถ้าแชร์ไม่ได้นะ
ไม่เดี๋ยวหนูอัดแค่ชดเดียว
คุณเล่นเฟซคุณออกอะไรล่ะ
อ๋อของพี่เดี๋ยว
เออ
ก็โอเคพร้อมยัง
นะครับ
อ่ะ ไปให้เกียรติเขาหน่อย ยังไงศาลนี้ก็สร้างบรรทัดฐานให้แก่อ่าพี่น้องประชาชนที่เคยถูกคดีนะฮะพรกเอ่อฉุกเฉินหรือพรกชุมนุมนะฮะที่ยกฟ้องแก่น้องไม้นะฮะเป็นบรรทัดฐานแล้วนะครับ ก็ศาลเดียวกันนี้แหละครับที่ผมและคดีเดียวกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวบอกให้ยกฟ้องผมด้วยนะ
ก็ขอ
ผมกลัว
ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจ เดี๋ยวมอบให้แอดมินนุ้ยเมาส์ต่อ
นายโชคดีร่มพลึกครับ นายโชคดีร่มพลึกครับ นายโชคดีร่มพลึกครับมาแล้วครับ
โอเค
นายโชคดีร่มพลึกครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคุณ ผมจะบอกให้ว่า ไอ้เฟซน่ะมันเป็นเป็นเป็นอะไรส่วนตัวส่วนตัวมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครจะมาห้ามมาหาอะไรไม่ได้หรอก
ก็เป็นนะว่าคุณลุงก็เข้าไปแล้วนะคะ
แต่ไอ้เรื่องไม่เปิดเสียงในค่ายเนี่ยโอเคคุณจะห้ามจะปรามอะไรเนี่ยผมไม่ว่า
ก็สวัสดีและทักทาย FC ด้วยนะคะสวัสดีแล้วก็
แต่ถ้าเกิดว่าเฟซของคุณเนี่ย ใครจะห้ามได้วะ
ทักทาย FC
ไม่รู้นะ ถ้าเป็นผมว่าหัวเด็ดตีนขาดอะไปเรื่องไหนถูกก็ถูก
คือทักทาย FC แทนคุณลุงศักดิ์นะคะ วันนี้อ๋อสวัสดีด้วยแม่การ์ตูน
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเอ่อไปเปิด
ทักทายคุณพี่เทนนะคะสวัสดีคุณพี่เทนนะคะ
ไปเปิดในเอ่อเครื่องเสียงในค่ายเนี่ยโอเค นะ
คุณลุงกับพี่อเล็กก็
เขามีสิทธิ์จะห้าม ผมว่านะผมว่าเขามีสิทธิ์จะห้าม
ทนายเรียกให้เข้า
เราเชื่อว่าเชื่ออีกเรื่องแต่ไอ้เรื่องเฟซเนี่ยไม่มีสิทธิ์เสือกเลยนี่ผมพูดอย่างนี้นะจ่าขอให้จ่าฟังด้วยบอกจ่าอย่าเสือกมาก
พบศาลน่ะนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ สาวนุ้ยก็ไลฟ์สดแทนคุณลุงนะคะไลฟ์สดแทนคุณลุงแล้วก็
เฟซมันเป็นเรื่องส่วนตัวเอาก็พอเหมาะนะจ๊ะ
เป็น เครื่องของคุณลุงนะคะ ไม่ได้เป็นเครื่องของสาวนุ้ยแต่อย่างใดนะคะยังไงก็
แล้วไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนักหนานะยศจ่านะ แล้วสำนึกด้วย
อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในตอนนี้นะคะ
ข้าราชการนะผู้รับใช้ประชาชนนะข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน ไม่ใช่รับใช้เผด็จการมึงจะมาริดรอนสิทธิเขาเล็กน้อยอย่างนี้ไม่ใช่นะจ่า
เดี๋ยวเสร็จจากคุณลุตอนนี้ทนายก็เข้าไปแล้วนะคะทนาย นะคะลืมความรู้สึกว่ารถทนายก็ขับเข้าไปแล้วอะนะคะ
จ่าไหนไม่รู้นะจ่าไหนผมไม่รู้นะ
เนี่ยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
แล้วอยากให้จ่าฟังนะ
เห็นไหมคะ
มาคุยกันบ้างก็ได้จ่าเจอนะ
ปี
อยากคุยด้วย แล้วบอกมาคุยกับผมบ้างดิ
ปีกว่ากับสามพศนะคะปีกว่ากับสามพศที่
บอกจ่ามาคุยกับผมบ้างผมอยากคุยด้วย ว่าผมอยากถามว่าจ่าเป็นส้นตีนอะไรครับ
เราสู
ถึงจะที่ไปห้ามนู่นนี่เขาจ่าเป็นพ่อเขาเลยครับ
้กันนะคะ ไม่เรือนจำก็ศาลอาญา
นะ
ไม่ศาลอาญาก็ศาลแฝงหรือ
มันเรื่องส่วนตัวเขาไหมไอ้เฟซเนี่ยเขาจะโพสต์อะไรจะแชร์อะไรเนี่ย
ไม่ศาลแฝงก็
ถ้าผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดำเนินการ
คือ
ไม่ใช่เรื่องของจ่าที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับ
สอนอนะคะสอนอต่างๆนะคะที่เราต้อง
เขาเฟซมันเรื่องส่วนตัวเขา
ไปรายงานตัวนะคะ
ชิบหายแล้วก็วุ่นวายเรื่องของจ่ามั้งล่ะ
นะคะยังไงก็ทักทาย FC ทุกท่านเลยนะคะ
อันนี้มันส่วนตัวจริงนะเรื่องเฟซอะ
ทักทาย FC ทุกท่านเลย
อีกหน่อยมึงก็ห้ามกูนอนกับเมียกูดิ
สวัสดีคุณพี่เทนนะคะสวัสดีแม่การ์ตูน
นะ ก็ยุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขาได้ทุกเรื่องอะ
สวัสดีพี่จีนสวัสดีพี่เลบอมนะคะ
ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาแล้วมึงจะมาสามารถจะ ไปยุ่งอะไรเขาได้ทุกเรื่องแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะหลาย ๆ ท่านนะคะที่
หน้าที่ของตัวเองมีแค่ไหนก็เขตในหน้าที่อะนะตามกฎหมายรองรับอะ
เข้ามาชมสาวนุ้ยแทนคุณลุงศักดิ์อะนะคะ
ไม่ใช่จะไปแส่เขาทุกเรื่องนะด่าด่าไม่สนใจด่า
เดี๋ยวสาวนุ้ยก็ทักใหม่นะ
ได้เราโพสต์หน้าเฟซตัวเองเนี่ยผมไม่ได้โพสต์หน้าเฟซมึงนี่ไม่ได้แชร์หน้าเฟซมึงนี่
ยังยังตอนนี้กำลังมานะกำลังมา ไม่มีอะไรหรอก
นะ
นะคะ
บ้าเปล่านะเนี่ยมันบ้าบอเนาะบ้าไปบิวเนาะบ้าบอพี่ว่าไร้สาระเราฟังแบบนี้
ได้ข่าวว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ คุณ
ฟังวันนี้แล้วรู้สึกไร้สาระยังไงก็ไม่รู้
พี่เทนขา มีสึนามิเข้าคุณพี่เทนเป็นอย่างไรบ้างคะที่นั่นคะ ปลอดภัยสบายดีนะคะสาวนุ้ยก็ถาม
ดูบรรยากาศหน้าศาลแหละครับ เพราะเราเข้าไปภายในไลฟ์สดได้เข้าไปได้นะฮะแต่ไลฟ์สดไม่ได้ผมก็เคยเข้าไปแล้วได้หลักฐานไปหลายรอบแล้ว
คุณลุงอยู่นะคะเมื่อวานก็ได้ถามคุณลุงอยู่นะคะว่าเออเห็นสึนามิเข้าที่ญี่ปุ่นนะคะ
แต่ไลฟ์สดไม่ได้
ว่า FC ที่ญี่ปุ่นหรือพี่เทนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
มีเน็บด่าด้วยไม่เน็บด่าเลยผมผมไม่เน็บนะผมด่าตรงเลยบอกตรงด้วยผมด่าเลยอยากให้ฟังด้วย
ยังไงก็รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณพี่เทนค่ะ
ว่ามันเสือกจริงๆนะผมก็พูดขอใช้คำนี้แหละผมไม่ชอบเลยมึงจะไปห้ามหาอะไรเขาไม่ใช่ผู้บัญชาแล้วเป็นพ่อเขาเมื่อไหร่นะ
ก็เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้เราก็ดูนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ศาลรัชดานะคะ
คือ
43 ชีวิตนะคะ ที่ศาลรัชดา ที่ต้องที่ศาลเรียกอะนะคะ
มันยุ่งส่วนตัวทุกเรื่องนะครับคุณสง่าแล้วก็ยุ่งหาอะไรกับเฟซเขาล่ะนะ
ค่ะเราก็
ว่า บ้าบอคอแตก
ให้กำลังใจกันไปนะคะ เราก็ให้กำลังใจกันไป
เรื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ มีก็ดีนะคะไม่มีก็อย่าดีนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ้าอำนาจหรือเปล่า คิดว่าตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือลูกน้องแล้วมึงจะไปสั่งอะไรเขาได้ทุกอย่างนี่มึงถือว่าบ้าอำนาจหรือเปล่านะสังวรไว้ด้วยนะคิดให้เป็น
แต่ยังไงก็ น่าน่าปลื้มนะคะน่าปลื้มนะคะ
ระดับเป็นจ่านี่แม่งก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเยี่ยมขึ้นเป็นจ่าได้เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะเข้าเอฟเฟกต์แล้วนะคะจะเข้าเอฟเฟกต์แล้วนะคะ
จาก จากไหนล่ะจากไอ้สิ่งขึ้นเป็นจ่าได้เนี่ย
ก็ทักทายนะคะทักทาย FC พี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ
อายุคงไม่ใช่น้อยแล้ว
ที่มาเยี่ยมแปลสาวนุยอยู่ในตอนนี้นะคะ มันบือๆก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ก็นั่งหัวเราะนะต้องหัวเราะอยู่ผมด่า
แล้วก็
ผมด่าจริงนะไม่ไม่ไม่ใช่นะเพราะผมอยากให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลานะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะ.